สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้าพามาหาเห็ดเผาะกันจ้าพี่น้อง ผู้นั้นมันขึ้น นี่พี่น้อง ขี้ดินแตกพุยุพิงิพี่น้อง นั่นน่ะ นี่ ที่จริงเก็บมาได้หลายแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่งจะถ่ายวิดีโอจ้า บรรยากาศเป็นอึมครึมก็เลยสีฟ้าวๆ นี่พี่น้องไข่หนึ่ง โอ้ย สองไข่ มีไข่น้อย สองปกไข่ มีอีกวะ มีไข่ บ่เบิ่งดีๆก็บ่เห็นนะพี่น้องนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ไข่น้อยๆ มันเด้งออกมาพี่น้อง คันเอาไปมันก็ฟอ พี่น้อง โอ้ย ไข่น้อยๆ นี่ดิ แม่นบ่ แม่นอยู่